พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติตามแผนการบริหารของพระเจ้าเกี่ยวกับคริสตจักร สัปดาห์ที่ห้า ควรจะประพฤติตัวอย่างไรในบ้านของพระเจ้า ฝึกฝนตัวไปในทางธรรม วันศุกร์ อาราบิกหก การฝึกฝนวิญญาณของเราคือการตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ วงเล็บหนึ่ง เมื่อเราตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ ความรู้สึกแห่งชีวิตที่อยู่ภายในของเรา ย่อมรับรู้ถึงชีวิตและสันติสุข รับรู้ว่ามีกำลัง ความอิ่มหนำ การพักสงบ การปลดปล่อย ชีวิตชีวา การรดน้ำ ความสว่าง และการปลอบโยน วงเล็บสอง เมื่อเราตั้งความคิดของเราไว้ในเนื้อหนัง ความรู้สึกที่อยู่ภายในย่อมรับรู้ถึงความตาย รับรู้ถึงความอ่อนแอ ความว่างเปล่า ความไม่สบายใจ การไม่พักสงบ ความหดหู่ ความเหี่ยวแห้ง ความมืด และความเจ็บปวด วงเล็บสาม ชีวิตคริสเตียนของเราไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของความถูกผิด แต่เป็นไปตามวิญญาณ และเรารู้จักวิญญาณได้โดยความรู้สึกทางภายในที่รับรู้ถึงชีวิตและสันติสุข อาราบิกเจ็ด การฝึกฝนวิญญาณของเราคือการแยกแยะวิญญาณของเราออกจากจิตของเรา วงเล็บหนึ่ง เราควรที่จะเฝ้าระวังตลอดเวลาในการแยกแยะและปฏิเสธทุกสิ่งที่ไม่ได้มาจากวิญญาณ แต่มาจากจิต ซึ่งก็คือตัวเอง วงเล็บสอง เราจำเป็นต้องรักษาวิญญาณของเราให้แยกจากจิตของเราตลอดเวลา วงเล็บสาม ยุทธอุบายของมารคือการเอาจิตของเรามาปนกับวิญญาณของเรา วงเล็บสี่ ทุกสิ่งที่เราเป็น ทุกสิ่งที่เรามี และทุกสิ่งที่เราทำ ล้วนต้องอยู่ในวิญญาณ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็นต่อเรา ล้วนอยู่ในวิญญาณของเรา สัปดาห์ที่ห้า วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่แปดข้อหก เพราะว่าความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังก็คือความตาย และความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เฮบรายบทที่สี่ข้อสิบสอง เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตและมีประสิทธิภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ และสามารถแทงทะลุกระทั่งแยกได้ทั้งจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก อีกทั้งสามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความมุ่งหมายในใจ ความคิดคือส่วนสำคัญที่อยู่ในจิต และจิตก็ตั้งอยู่ระหว่างเนื้อหนังที่อยู่ภายนอกและวิญญาณที่อยู่ภายในของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ ความคิดของเรานั้นช่างพูด ถ้าเราไม่ควบคุมความคิดของเราไว้ จินตนาการของเราก็อาจท่องไปทั่วโลกได้ในช่วงเวลาสั้นๆ นี่คือสาเหตุที่เราต้องชี้นำความคิดของเราไปสู่วิญญาณ เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะร้องเพลงแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือพูดออกซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า สามีและภรรยาที่อยู่ด้วยกันนั้นทำบาปได้ง่าย เพราะเมื่ออยู่ด้วยกันพวกเขากลับไม่ตั้งความคิดของตนไว้ในวิญญาณ ถ้าอยู่ต่อหน้าผู้อื่นพวกเขาจะรู้จักระงับตนเองในเรื่องคำพูด แต่เมื่ออยู่ด้วยกันพวกเขาอาจรู้สึกว่าเขาสามารถนินทาผู้อื่น หรือพูดถึงคริสตจักรในด้านลบได้อย่างอิสระ เราต้องเรียนรู้ที่จะพัดวิญญาณของเราให้ลุกโชติช่วงดุจไฟ และควบคุมความคิดของเราไว้ อย่าปล่อยให้ความคิดไปตั้งอยู่ในเนื้อหนัง แต่ชี้นำความคิดมาตั้งไว้ในวิญญาณ เราต้องสร้างความเคยชินเช่นนี้เกิดขึ้นในตัวเรา การตั้งความคิดของเราไว้ในเนื้อหนังคือความตาย การตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณคือชีวิตและสันติสุข เลือกอ่านข่าวสาร ในเฮบรายบทที่สี่ข้อสิบสองได้ใช้คำว่าวินิจฉัย โดยกล่าวว่าพระคำของพระเจ้าสามารถแยกจิตออกจากวิญญาณของเรา และสามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความมุ่งหมายในใจ ความคิดของเรานั้นมักจะหลอกลวงอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกฝนวิญญาณของเรา เราก็จะวินิจฉัยได้ว่าความนึกคิดของเรานั้นชั่วร้าย เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเรา ก็คือความมุ่งหมายที่ชั่วร้าย การวินิจฉัยความนึกคิดและความมุ่งหมายในใจนั้น มีค่าเท่ากับการแยกจิตออกจากวิญญาณ ยุทธอุบายของมารคือการเอาจิตของเรามาปนกับวิญญาณของเรา ทุกครั้งที่มีการปะปนเช่นนั้น วิญญาณก็พ่ายแพ้และจิตก็ได้ชัยชนะ ก่อนที่พี่น้องชายคนหนึ่งจะเริ่มคุยกับภรรยาของเขาถึงพี่น้องชายอีกคนหนึ่ง เขาต้องพิจารณาดูว่าเรื่องนี้มาจากวิญญาณหรือมาจากจิตของฉันกันแน่ ถ้ามาจากจิตของเขาสิ่งที่เขาพูดก็คือการซุบซิบนินทา หรือไม่ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ถ้ามาจากวิญญาณของเขาสิ่งที่เขาพูดย่อมเป็นสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำพา กรณีนี้แสดงให้เห็นว่าเราต้องแยกแยะวิญญาณจากจิตของเรา เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ที่แสวงหาพระคริสต์ต้องเรียนรู้ที่จะพัดวิญญาณของเราให้ลุกโชติช่วงดุจไฟ ตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ และแยกแยะวิญญาณของเราออกจากจิต เราควรทำตามวิญญาณของเรา และดำเนินชีวิตในทุกเรื่องตามวิญญาณของเราเสมอ เรื่องนี้สอดคล้องกับโรมบทที่แปดข้อสี่ เราควรเฝ้าระวังตลอดเวลาในการแยกแยะทุกสิ่งที่ไม่ได้มาจากวิญญาณแต่มาจากจิต เช่นนี้เราจึงจะคงอยู่ในวิญญาณตลอดเวลา นี่คือการฝึกฝน ใช้และปรับใช้วิญญาณของเรา แน่นอนว่าการรู้ว่าสิ่งใดเป็นฝ่ายเนื้อหนัง และสิ่งใดเป็นฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่เป็นฝ่ายจิตและสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณนั้น มักจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปนเปกันอยู่บ่อยๆ นี่คือสาเหตุที่เราต้องวินิจฉัย ถ้าเราอยากดำเนินตามวิญญาณของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ทำอะไรเร่งรีบเกินไป หรือพูดอะไรเร็วเกินไป ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ในการเขียนตอบจดหมาย บางครั้งข้าพเจ้าเขียนจดหมายเสร็จแล้ว ก็จะเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยนำไปส่งในวันถัดมา ในวันถัดมาข้าพเจ้าอาจได้ความคิดใหม่ๆ ที่จะเพิ่มลงในจดหมายฉบับนั้น หรือข้าพเจ้าอาจตระหนักว่าตัวเองเขียนอะไรผิดไปก็ได้ การคอยเช่นนี้ช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามวิญญาณของเรา ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้นย่อมมีการสู้รบอยู่เสมอ แม้ในตัวเรามีการสู้รบระหว่างวิญญาณและเนื้อหนังอยู่แล้ว แต่การสู้รบระหว่างวิญญาณกับจิตก็ยังมีมากกว่านั้นอีก เราควรวินิจฉัยอยู่เสมอว่าอะไรมาจากวิญญาณและอะไรมาจากจิต ถ้าสิ่งใดไม่ได้มาจากวิญญาณ เราก็อย่าพูดหรือทำสิ่งนั้นเลย นี่ก็คือการใช้หรือการฝึกฝนวิญญาณของเรา